รายการค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราจะมีสายสัมภาษณ์เนาะนะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามผลการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะภาพรวมในการที่ประชุมครั้งนี้เนี่ยภาพรวมเป็นอย่างไรแล้วก็หัวข้ออะไรที่จะมีการนำมาขยายผลบ้างนะคะหัวข้อหลักๆประเด็นสำคัญแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าผลการประชุมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะ
ค่ะ อืม เราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ ในการที่เขามาประชุมกันมาพบเจอกันที่บ้านเรานะคะ
อืม ใช่ค่ะตอนนี้นะคะท่านดอกเตอร์จักก์แสงชัยท่านผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกระทรวงการต่างประเทศค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสันทรคุณนารุณาครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ได้ยินค่ะ ค่ะ ผู้อำนวยการคะ
ครับผม
ภาพรวมของเราที่ไปประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ผมก็การประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะที่กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกที่เราไม่ได้จัดมาตั้ง เจ็ด ปีแล้วนะครับผมที่
อืมค่ะ
เราเชิญท่านทูตท่านกงสุลใหญ่เนี่ยกลับมาที่เมืองไทยเพื่อมารับนโยบายนะฮะหนึ่งก็คือในบริบทของของรัฐบาลใหม่ด้วยนะครับสองก็คือว่า
ค่ะ
<coughs> สถานการณ์โลกเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะมันก็ถึงเวลาที่ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่เนี่ยควรจะได้มาประชุมหารือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับทราบข้อมูลสิ่งต่างๆใหม่ๆที่ท่านจะต้องรับไปดำเนินการนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายในช่วงห้าวันครึ่งนั้นนะครับผมซึ่ง
ค่ะ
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 มีประมาณยี่สิบกิจกรรมนะฮะที่ท่านต้องทำนะฮะก็มีทั้งที่สำคัญเนี่ยก็อาจจะเรียนว่ามีทั้งหนึ่งก็คือจริงๆมีกำหนดการสุดท้ายนะครับแต่ขอพูดก่อนเป็นอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกของรัชกาลปัจจุบันที่ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่ได้เข้าเฝ้าทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ
นะแล้วก็ท่านได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ในหลายๆด้านนะครับผมที่ท่านย้ำว่าท่านทูตเนี่ยจะต้องโดยที่โลกเปลี่ยนแปลงไปนะฮะท่านทูตก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงตามด้วยนะครับผมแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลประชาชนการส่งเสริมความสัมพันธ์กับต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับผมมันก็เป็นมีความเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันนะฮะก็คือ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านให้มาให้โอวาท นะฮะให้นโยบายนะฮะโดยท่านให้เชิญทูตพาณิชย์แล้วก็ทูต บี โอ ไอ ที่เวลาอยู่ในต่างประเทศเลยว่าเป็นผู้ช่วยทูตนะครับผม
ค่ะ
จากกระทรวงพาณิชย์และ บี โอ ไอ เนี่ยมาร่วมประชุมด้วย แล้วท่านก็ให้การบ้านนะฮะท่านทูต ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่แล้วก็ทูตพาณิชย์ทูต บี โอ ไอ นะฮะไประดมสมองร่วมกันนะฮะว่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะฮะเพื่อเพื่อผลักดันผลประโยชน์ของประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของประเทศที่จะเป็นเป้าหมายนะที่
ค่ะ
จะให้ ทั้งสามหน่วยงานนี้ไป เรียกว่าไปบุกเบิกนะฮะไปสร้างเครือข่ายนะฮะที่ประเทศที่มีศักยภาพที่จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจนะฮะกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ในขณะท่านท่านท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านให้นโยบายสำคัญ สองเรื่องนะครับผมท่านก็เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะว่าเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนนะฮะ ให้ทีมประเทศไทยคือหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับผมที่ทำงานด้านต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะทีมประเทศไทยด้านเศรษฐกิจที่มาประชุมร่วมกันเนี่ยนะฮะ มีบทบาทสำคัญในเรื่องการอำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชน
ค่ะ
นะฮะทั้งเรื่องของการค้าการลงทุนในต่างประเทศนะฮะแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศด้วยเข้ามานะฮะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำให้ ดัชนี Ease of Doing Business ของไทยเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไปไปพยายามเร่งรัดในเรื่องของการเจรจา
ค่ะ
เอฟ ที เอ ต่างๆนะที่มันจะสร้างรายได้แล้วก็ทำให้การค้า การลงทุนระหว่างไทยกับต่างประเทศเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกท่านก็บอกว่า ต้องให้ความสำคัญกับการดูแล เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศของคนไทย
อืม ค่ะ
นะฮะเรื่องของการช่วยเหลือคนไทย ธุรกิจไทยในต่างประเทศนะฮะแล้วก็วางจุดยืนของประเทศไทยว่าไทยเนี่ยจะต้องเป็นกลางนะฮะเป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะฮะเพื่อให้ไทยได้ประโยชน์นะโดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่มันมีการแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านก็ ให้นโยบายนะฮะเป็นอีกเซสชั่นหนึ่งให้นโยบายซึ่งก็สอดคล้องกันของท่านนายกนะฮะ ท่านพูดความสำคัญว่านโยบายต่างประเทศของไทย ยุคปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ จะต้อง เริ่มต้นที่บ้านว่าง่ายๆคือว่านโยบายต่างประเทศเนี่ยต้องสะท้อนนโยบายภายในประเทศ
ค่ะ
ของรัฐบาลนี้โดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องตอบสนองกันในเรื่องของการส่งเสริมผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของไทยนะครับแล้วก็นโยบายต่างประเทศนี้จะต้อง มีความเป็นเชิงรุกมากขึ้น นะฮะต้องมองไปข้างหน้านะฮะแล้วก็ต้องขยายวงและเข้าถึงนะฮะเพื่อให้การทูตไทยเนี่ยกลับมามีเกียรติภูมิมีความหมายนะฮะแล้วก็มีบทบาทที่บทโดดเด่นในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการต่างประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีความสมดุลนะฮะมีจุดยืนที่ตั้งอยู่บนหลักการนะฮะแล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศนะต้องเป็นมิตรแล้วก็มีความสัมพันธ์ดีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วทุกประเทศ นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่นะฮะที่ที่รับการบ้านไปนะฮะก็จะต้องไปทำงานตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการประชุมเนี่ยมันก็มีการประชุมเรียกว่าเป็นเหมือนการประชุมภายในของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะฮะคือระหว่างผู้บริหารและทูตท่านกงสุลใหญ่หารือกัน
ค่ะ
ในมุมมองต่างๆเรื่องการเมืองความมั่นคงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะฮะแล้วอีกด้านหนึ่งคือคือเรื่องของการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกนะอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของการทูตเพื่อประชาชน นะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องของ การเมืองเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็แน่นอนว่า ย้ำในเรื่องของความสมดุลของความสัมพันธ์กับมหาประเทศมหาอำนาจแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะครับผมเราก็ต้องสร้างเรียกว่า
ค่ะ
visibility ให้กับประเทศไทยนะฮะต้องมีความกล้าที่จะแสดงออกท่าทีที่ยืนอยู่บนหลักการหรือกฎหมายระหว่างประเทศ นะในขณะที่เรื่องของการทูตเศรษฐกิจเนี่ยท่านก็บอกว่าแน่นอนว่าเราต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้มากขึ้น
ค่ะ
จุดเด่นของประเทศไทยเช่นเราเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้เนี่ย เราก็ต้องเน้นในเรื่องของความเชื่อมโยงนะกับประเทศต่างๆและภูมิภาคอื่นๆรอบๆนะฮะทั้งด้านกายภาพนะแล้วก็ด้านของกฎระเบียบต่างๆต้องบูรณาการนะให้มีความสอดคล้องกันรวมถึงเรื่องที่แบบเราควรจะเข้า โอ อี ซี ดี หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ในในอนาคตต่อไปหรือว่าเราจะพิจารณาเรื่องของการเข้าร่วมกลุ่ม บริกส์ดีไหมนะครับผมนะ
ค่ะ
หรือว่า ควรจะต้องทำอย่างไรนะฮะที่จะส่งเสริมประเด็นต่างๆนะที่ในการประชุมนี้ก็ได้มีการจัด เรียกว่าประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระดมสมองต่างๆมากมายนะในประเด็นที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างเรื่องของ Land Bridge นะเรื่องของ Soft Power นะเราก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยมาให้ข้อมูลมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านทูตท่านกงสุลใหญ่
ค่ะ
หลาย session มากนะครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องการทูตเพื่อประชาชนแน่นอนว่า
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการปรับปรุงการให้บริการด้านกงสุลนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีมากขึ้นเป็นอย่างมากนะรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะอย่างเช่นตอนนี้ทำพาสปอร์ตก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อแถวแล้วมี kiosk ให้ไปถ่ายรูปทำได้เลยอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยนะครับผม
ค่ะ
สองก็คือเรื่องของการเพิ่มอำนาจหนังสือเดินทางไทย นะครับก็คือหมายความว่าคนไทยสามารถเดินทางไปต่างประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าในประเทศนั้นๆเนี่ย
อืม
จำนวนประเทศเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะเราก็มุ่งตรงนี้ด้วย ในขณะเดียวกันก็พูดถึง เรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนไทยคนไทยในต่างประเทศ
อืม
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเรื่องที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะก็เรื่องของการถอดบทเรียนจากเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินที่อิสราเอล
ค่ะ
นะหรือว่าที่เมียนมานะฮะที่มีการอพยพคนไทยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้คุยกันในการประชุมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอเรียนอันสุดท้ายนะครับผมก็คือ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เรื่องที่ท่านท่านทูตท่านกงสุลใหญ่แล้วก็ทางทางผู้ช่วยทูตพาณิชย์ผู้ช่วยทูต บี โอ ไอ นะด้านส่งเสริมการลงทุนเนี่ยมาคุยกันนั้นครับผมก็มีการ identify ประเทศหลักๆนะฮะที่
อืมค่ะ
เราควรให้ความสำคัญนะฮะนอกจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่สำคัญอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
มันก็มีประเทศต่างๆที่เรามองเห็นว่ามีศักยภาพแล้วก็มีตลาดนะฮะมีความ พิจารณาจากเรื่องของ Mega Trends นะฮะเรื่องยุทธศาสตร์การลงทุนของไทย นะฮะก็มีประเทศ ที่เป็นตลาดหลักตลาดเก่าที่เราต้องรักษาไว้อย่างสหรัฐจีนญี่ปุ่นนะฮะเยอรมนีฝรั่งเศสนะฮะเป็นต้นนะครับผมแล้วก็ประเทศที่เป็นตลาดที่มีศักยภาพอย่างเช่นอินเดีย
ค่ะ
ยู เอ อี เกาหลีใต้นะฮะแล้วก็ประเทศที่มีศักยภาพใหม่นะฮะเช่นซาอุดีอาระเบียนะและแอฟริกาใต้เป็นต้นนะฮะก็เป็นประเทศสำคัญที่ นอกรวมทั้งนอกเหนือจากประเทศอื่นๆด้วย
ค่ะ
นะที่ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วเนี่ยอันนี้คือประเทศที่เราเหมือนกับจะชูธงขึ้นมานะฮะว่า ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ย เราจะ ทั้งทีมประเทศไทยทั้งท่านท่านทูตท่านกงสุลใหญ่ทั้งกระทรวงพาณิชย์ บี โอ ไอ เนี่ยจะต้องร่วมมือกันแล้วก็พยายามบุกเบิกนะฮะแสวงหาช่องทาง
ค่ะ
ให้กับ ภาคเอกชนนะครับฉะนั้นเนี่ยทีมประเทศไทยก็มีทั้งทีมประเทศไทยที่เป็นหน่วยงานราชการด้วยกันเองเนี่ยแล้วก็ร่วมกับภาคเอกชนเป็นทีมประเทศไทย
ค่ะ
plus ด้วยเป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งที่มีการพูดถึงในการประชุมครั้งนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้น
ค่ะ
ท่านทูตท่านกงสุลใหญ่เนี่ยก็มีการบ้านเยอะมากที่จะต้องกลับไปทำหลังจากนี้นะครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ได้ได้มีกระทรวงการต่างประเทศเองกันเนี่ยก็ได้ขอให้สถานทูตสถานกงสุลใหญ่ต่างๆเนี่ย ไปปรับแผนงานต่างๆมาทำกิจกรรมรายงานเข้ามานะฮะเพื่อได้เราจะได้ติดตามผลว่าจะต้องทำอะไรกันต่อไปยังไงนะฮะแล้วก็มีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมอันนี้ขอขอเรียนประมาณนี้ก่อนครับผม
ค่ะ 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 ท่านคะ แล้วจากการประชุมครั้งนี้อะค่ะ มีหัวข้อไหนหรือว่ามีประเด็นสำคัญตรงไหนไหมคะ ที่เราจะหยิบยกมาขยายผลต่อหลังจากนี้อะค่ะ
ก็ก็ขอเรียนอย่างนี้ครับผมเมื่อกี้ก็ก็ได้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 ให้ข้อมูลไปเอ่อค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับผมครับ
อ่า ไปบ้างแล้วอะนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อจะเรียกว่าก็อย่างที่ได้เรียนว่ามันมีประเด็นสำคัญต่างๆที่ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอ่อเรียกว่าเอ่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้อย่างเรื่องของเอ่อ Land Bridge ที่เราจะต้องรับไปคุยต่อนะครับผมกับ
ค่ะ
ค่ะ
กับต่างประเทศนะฮะเรื่องของ
ค่ะ
การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆนะหรือหรือเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับผมมันก็จะต้องมีโอกาสของความร่วมมือต่างๆโอกาสด้าน
ค่ะ
การค้าการลงทุนที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะที่เราจะนำมาหลายเรื่องมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยังต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศเองท่านทูตทางส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นความสำคัญว่าจะดำเนินการให้มันรวดเร็วขึ้นเห็นผลชัดเจนมากขึ้นนะฮะแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับกับคนไทยมากขึ้นนะฮะที่ที่คิดว่าน่าจะเห็นชัดเจนเอ่อ
ค่ะ
เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับผมก็ในเรื่องของเอ่อความร่วมมือกับภาคเอกชนต่างๆนะครับเอ่อที่เราจะพยายามเอ่อ ดึงดูดการค้าการลงทุนต่างๆนะฮะของต่างประเทศมายังประเทศไทยนะในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเหมือนกันที่จะต้องเอ่อออกไปหาตลาดให้ว่าง่ายๆนะฮะไปสร้างเครือข่ายให้ไปหาช่องทางที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ
ค่ะ
ภาคธุรกิจของไทยนะในการที่จะออกไปทำธุรกิจกับต่างประเทศทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นภารกิจที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะต้องดำเนินการกันต่อไปด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ เราประชาชนคนไทยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะจากการประชุมครั้งนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็คงต้อง ดูกันในระยะยาวนิดนึงนะผมมันก็เป็นเรื่องที่จะต้อง
ค่ะ
ดำเนินการแล้วก็ใช้เวลานะครับผม ทั้งที่อย่างที่พูดถึงเรื่องของผลประโยชน์โอกาสด้านเศรษฐกิจที่ได้ได้ได้กล่าวถึงไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีทั้งมุมมองในในเรื่องของเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องการทูตเพื่อประชาชนต่างๆด้วยนะฮะว่าก็มีภารกิจที่กระทรวงการต่างประเทศจะต้องไปทำอย่างเช่นในเรื่องของ การ เพิ่มอำนาจของหนังสือเดินทาง
อาค่ะ
นะที่เราจะต้องไปหาตอนนี้ก็ได้อยู่ในระหว่างดำเนินการกันไปแล้วนะครับผมตั้งแต่จริงๆดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมในเรื่องของการให้ ทำความตกลงกับต่างประเทศต่างๆนะครับเพื่อให้มีการยกเว้นวีซ่าว่าง่ายๆนะไม่ต้องทำวีซ่าในการเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ ประเทศที่ที่มีอยู่แล้วนะเราก็ต้องตั้งเป้าที่จะเพิ่มให้มากขึ้นในทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการคุ้มครองดูแลคุ้มครองคนไทยในต่างประเทศนะฮะก็ก็เห็นได้ชัดว่ามันก็มีทั้ง เรียกว่าทั้งประโยชน์จะเรียกว่าประโยชน์ก็ไม่ถูกนะฮะแล้วก็มีเรื่องของบทเรียนต่างๆ
ค่ะค่ะ
ที่เราได้เรียนรู้เวลาเราเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในต่างประเทศนะฮะที่หน่วยการหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องบูรณาการร่วมกันแล้วก็ ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือคนไทยนะฮะอย่างเช่นที่ผ่านมาของอิสราเอลก็มีการ จัดตั้งศูนย์ติดตามฉุกเฉินนะฮะเรื่องของการอพยพคนไทยซึ่งทำได้แทบจะในทันที สามสี่ วันหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่จะเป็นอันนี้น่าน่าจะเป็นเรียกว่าเป็นประโยชน์ในที่โดย
ค่ะ ประโยชน์กับประชาชนค่ะ
ในปัจจุบันใช่ต่อต่อประชาชนอย่างชัดเจนนะฮะในระยะยาวก็เรื่องของประโยชน์ทางเศรษฐกิจแน่นอนครับผม
ค่ะ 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 วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณท่านดรจักก์แสงชัย ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะ